ทรัพย์สินเป็นของตนเองเลย มีแต่กองกลางสงฆ์และให้สงฆ์บริหารอย่างไม่สะสมด้วย โดยเฉพาะเงินทองเป็นอสรพิษ จึงให้ฆราวาสทำหน้าที่ไวยาวัจกร ส่วนพระองค์เองเป็นผู้ไม่ถืออภิสิทธิ์ใดๆเลย เพียงมีชีวิตอาศัยให้ผู้อื่นเลี้ยงไว้ ปรปฏิพัทธา เม ชีวิกา เป็นหรือตายก็เป็นหน้าที่ผู้อื่นเขาจะเลี้ยงเราไว้ ตามที่จะให้เป็นให้อยู่ ก็สุดแท้แต่เขาจะอนุเคราะห์เราไว้ ขอให้บริสุทธิ์จริงเถอะ ธรรมจะรักษาผู้ประพฤติธรรม ส่วนเรื่องตาย ท่านทรงจัดการเองตามวาระอันควร ตลอดพระชนชีพพระองค์จึงเป็นคนจนแท้ๆที่มีอาการที่น่าเลื่อมใส ปาสาทิโกชัดเจนยิ่ง ตามที่พระองค์ทรงเป็น ทรงมีพฤติอยู่ตามวรรณะเก้า หรือตามกถาวัตถุสิบ หรือตามหลักตรวจธรรมวินัยแปด โคตมีสูตรนั้นแท้ๆ ห้าสิบสี่ การแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่กษัตริย์ไทยทรงยืนยัน มาพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจอีกที ที่เป็นเรื่องลึกซึ้งยิ่งยอดจริงๆในสังคมมนุษย์หรือในประเทศ เอาแค่เรื่องรายได้ของประชากรในสังคมโลกเป็นตัวอย่างสักเรื่อง ผู้บริหารปกครองทุกคนทุกระบอบล้วนต้องการเงินทองที่เป็นรายได้ของคนในหมู่ของตน ของประชากรในสังคมของตน หรือในประเทศของตน เข้ามารวมเป็นส่วนกลางให้มากที่สุดเท่าที่จะหาวิธีการมาใช้กับประชากร เพื่อให้ได้จากประชาชนมากที่สุด และวิธีการทั้งหลายนั้นก็ต่างมุ่งจะให้ทุกคนเต็มใจสละ หรือยอมให้แก่กองกลางอย่างยินดีเต็มใจเป็นสำคัญ สังคมโลกเคยมีคนคิดอยากได้รายได้เข้าส่วนกลางมากๆ โดยออกแบบระบอบใหม่ เช่น ระบอบคอมมิวนิสต์ ก็คิดอยากให้คนในสังคมทำรายได้เข้าส่วนกลางให้ได้มากๆ ยิ่งกว่าระบอบประชาธิปไตย แต่ก็ยังเป็นแค่ความฉลาดโลกี จึงมีรายได้เข้าส่วนกลางอย่างบีบบังคับ ไม่ใช่อิสระ เพราะเขาไม่มีวิธีและความรู้เหมือนพระพุทธเจ้า จึงกลายเป็นระบบละเมิดอิสระเสรีภาพร้ายแรง โลกจึงเป็นได้ยาก แม้จะเห็นว่าคอมมิวนิสต์พอมีหลงเหลืออยู่ในโลก ก็เหลืออยู่เพียงจำนวนน้อย เพราะมันริดรอนสิทธิเสรีมนุษย์ ห้าสิบห้า คนจนที่มีปัญญาแตกต่างคนจนที่มีเฉโก ที่ทำกันในโลกทั้งหลายก็คือ ออกกฎหมายมาให้ประชากรหักรายได้ของตน หรือชักเอาของตนเอามาให้กองกลาง ซึ่งเป็นของส่วนรวมหรือคือของรัฐนั่นเอง มาจากแต่ละคนให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมีวิธีการสารพัดที่มีเชิงฉลาดเพื่อให้ได้มาเข้ากองกลางเท่าที่ประชาชนจะยอม และจำต้องให้อย่างสงบอยู่เป็นสำคัญ แม้จะไม่เต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ให้เห็นว่าประเทศมีเหตุผลเพียงพอสมควรอย่างยิ่งที่จำเป็นต้องออกกฎหมายมาให้คุณจ่ายให้แก่รัฐอย่างนี้ โดยหาวิธีให้ประชาชนรู้สึกว่าไม่ใช่จะรีดจะขูดโหดโฉดอะไรหรอก เพราะประเทศมีความจำเป็นจริงๆ ทำให้ประชาชนเห็นใจประเทศว่าสมควรอย่างยิ่งแล้วที่ประเทศต้องทำ ซึ่งมันก็คือบังคับกดขี่ เป็นระบบที่ไม่อิสระอยู่ดี ประชาชนในสังคมยอมเสียเพราะถูกบังคับอยู่ ต้องเสียเพราะจำนน จะต้องเสียเพราะมันเป็นกฎหมายแล้วประชาชนต้องปฏิบัติตาม ไม่เช่นนั้นผิดกฎหมาย มันก็คือยังไม่อิสระเสรีภาพแท้สมบูรณ์อยู่นั่นเอง หรือแม้จะยอมเป็นคนจนด้วยใจสมัคร เช่นนักปฏิบัติธรรมชาวโลกีทั้งหลายมาเป็นคนจนก็มีกันมาก มีตัวอย่างเหมือนอย่างนักบวชศาสนาเชนของศาสดาพระมหาวีระเป็นต้น ก็เป็นคนจนที่จนสุดๆ ปฏิบัติกันหนักหนาสาหัสถึงขนาดเป็นคนจนหมดเนื้อหมดตัวสิ้นไม่มีอะไรเป็นสมบัติของตน ไม่เอาอะไรทั้งนั้น แม้ผ้าก็ไม่ยอมนุ่ง มีแต่ตัวล่อนจ้อน มีชีวิตแก้ผ้าทงทง มีบาตรเล็กๆใบเดียว กับไม้ปัดหนึ่งอัน ไว้ค่อยๆใช้ระวังปัดสัตว์เล็กสัตว์น้อย กลัวสัตว์จะตายเพราะเราไปทับมัน แต่ยังไม่มีปัญญา ยังเป็นแค่คนจนสุดๆที่เจริญยิ่งด้วยเฉโกเท่านั้น ยังไม่มีโลกวิทู ยังไม่รู้จักรู้แจ้งอันตคาหิกะทิฏฐิ หรือแค่ความเป็นโลกและความเป็นอัตตา ห้าสิบหก พุทธที่ฉลาดแบบโลกุตระนั้นเป็นอัญญะแท้ๆ แต่พุทธนั้นมีความรู้ที่เป็นอัญญะ ความรู้อย่างอื่นที่ทวนกระแสโลกีแท้จริง แท้ๆเจริญพัฒนาถึงขั้นปัญญาจริงๆ จึงยอมเสียให้เพราะมิใช่ถูกบังคับ จึงเสียให้เพราะมิใช่จำนน จึงเสียให้กองกลางเพราะมิใช่กฎหมายบังคับเป็นต้น หรืออื่นๆ ซึ่งมันเป็นอิสระเสรีภาพมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเต็มใจมาเป็นสมาชิกสังคมนี้เองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่มาเป็นสมาชิกของสังคมนี้อย่างไม่เต็มใจอย่างไม่สมัครใจ แต่มีปัญญาเข้าใจทฤษฎีทิฏฐิชนิดนี้จริง คือสาธารณโภคีของพุทธโลกุตระนี่เองว่า เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ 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 ชัด สังคมโลกเคยมีคนคิดอยากได้รายได้เข้าส่วนกลางมากๆ โดยออกแบบใหม่ๆมาเรื่อย เช่น ระบอบคอมมิวนิสต์ ก็คิดอยากให้คนในสังคมทำรายได้เข้าส่วนกลางให้ได้มากๆ แม้แต่ประชาธิปไตยก็เช่นกัน แต่ก็ยังเป็นแค่ความฉลาดโลกี จึงมีรายได้เข้าส่วนกลางอย่างบีบบังคับ ไม่ใช่อิสระ เพราะเขาไม่มีวิธีและความรู้เหมือนพระพุทธเจ้า จึงกลายเป็นระบบละเมิดอิสระเสรีภาพร้ายแรง โลกจึงเป็นได้ยาก ซึ่งจะเห็นได้ว่าคอมมิวนิสต์ที่มีอยู่ในโลกก็เหลืออยู่เพียงจำนวนน้อย เพราะมันริดรอนสิทธิเสรีมนุษย์ แม้แบบประชาธิปไตยโลกีที่พยายามพัฒนาให้มีอิสระที่สุดก็เถอะ จึงไม่เหมือนประชาธิปไตยโลกุตระของพุทธแน่ๆ ห้าสิบเจ็ด คนจนที่เสียสละจริงเต็มใจแท้ต้องมีปัญญา ในศาสนาพุทธท่านให้เริ่มตั้งแต่ตัวผู้บริหารเองจะต้องมีปัญญาเป็นคนจนก่อน แล้วจึงจะให้ความรู้แก่ผู้อื่น และพาผู้อื่นมาเป็นคนจนที่ขยันหมั่นเพียรสร้างสรรค์อย่างคนมีปัญญา จึงจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจของสังคมนั้นประเทศนั้นสำเร็จได้แท้จริง ทั้งยั่งยืนไม่เวียนวน สำคัญที่ผู้แก้ปัญหาต้องมีปัญญาและจนก่อน ถ้าผู้นำหรือผู้บริหารก็ยังดำเนินชีวิตเป็นคนรวยคนหรูอยู่ และมีชีวิตแสดงความเสพรสเสวยอารมณ์โลกีสำราญอยู่อย่างเห็นเห็นได้ชัดว่า ถ้ายังจัดจ้านอยู่ก็แน่ยิ่งกว่าแน่ ว่าคนผู้นี้ไม่มีทางแก้ปัญหาเศรษฐกิจสำเร็จได้อย่างยั่งยืนถาวรหรอก อย่างเก่งก็แค่สมบัติผลัดกันชมชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็วิบัติได้อีกอยู่แน่นอน หากตนยังเป็นคนมุ่งบำเรอโลกียารมณ์อย่างไม่มีใจพอเป็นต้น หรืออย่างเห็นท่าว่าแม้แค่ใจพอสันโดษ คนผู้นี้ก็ยังไม่มีเลย คนผู้นี้แค่คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็ยังไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงหรอก จะยังคลุมเครืออยู่ ดังนั้นย่อมแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้บรรลุผลที่ดีเยี่ยม เป็นได้จริงและยั่งยืนไม่สำเร็จแน่นอน ต้องฉลาดเป็นปัญญาเข้าขั้นโลกุตระ จึงจะมุ่งมาจน จะตั้งใจจน และจะเต็มใจจน กระทั่งเป็นคนจนอย่างมีปัญญาสำเร็จแท้อย่างสัมมาทิฏฐิ ห้าสิบแปด ผู้เสียสละที่เป็นคนจนแท้จะถึงขั้นสาธารณโภคี ผู้ไม่มีวันที่จะมีใจพอเป็นคนพอเพียงไม่ได้ก็จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้แก่สังคมประเทศชาติไม่ได้ เพราะจะเป็นผู้หลงรวยที่เบียดเบียนผู้อื่นไม่จบไม่มีเสร็จสิ้น จะต้องแย่งชิงหาทางรวยอย่างไม่มีจบสุด ไม่มีวันหยุดวันพอ จะไม่มีจิตวิญญาณของคนพอเพียง ก่อนอื่นต้องมีปัญญาจริงๆว่าคนที่เจริญสูงสุด คนดีประเสริฐสุดนั้นคือคนจนที่มีความรู้ ความสามารถ และขยันหมั่นเพียร สร้างสรรค์ จะไม่กลัวอดกลัวอยาก จะไม่กลัวความยากจน จะขยันทำงานภาคเพียรสร้างสรรค์สิ่งที่ควรสร้าง แล้วเผื่อแผ่ แจกจ่าย เกื้อกูล สะพัดออกเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นแบบผู้ที่มีปัญญา จะขาดทุนของเราคือกำไรของเราอยู่ในสังคมจริงๆ มีคุณค่าประโยชน์แก่คนจำนวนมากอย่างเห็นๆ เป็นปกติอยู่เป็นธรรมดาของคนจนผู้มีน้ำใจจริง อุ้มชูช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมช่วยเหลือโลกอยู่จริง พหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ และคนผู้นี้ก็จะเป็นคนจนที่อยู่ไปกับสังคมที่เป็นสาธารณโภคี ภาคเพียรตนเองไปกับสังคมสาธารณโภคี พัฒนาตนให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอด เพราะมีปัญญารู้แจ้งจริงว่า สังคมสาธารณโภคีนั้นพิเศษและวิเศษกว่าสังคมทั่วไปอย่างไร ชัดเจน แจ่มแจ้ง จริงที่สุด ห้าสิบเก้า คนที่มีปัญญาจึงแก้ปัญหาความจนสำเร็จ แม้จะไม่เป็นสังคมสาธารณโภคีก็ตาม ผู้มีปัญญาแท้จริงจะเต็มใจและตั้งใจเป็นคนจน หรือเป็นคนมีความพอเพียง ทำอยู่ ทำกิน ทำใช้เลี้ยงตนไปให้เจริญความมีชีวิตตามสมควร ไม่เป็นคนมุ่งเพิ่มความรวยให้ตนอีกต่อไปแล้ว แม้สามารถจะรวยได้อีกมาก เพราะมีปัญญารู้ชัดเจนลึกซึ้งว่า ถ้าตนสะสมความรวย ผู้อื่นก็ขาดแคลน สังคมก็เดือดร้อน ประเทศชาติก็ลำบากยุ่งยากในการบริหารปกครอง เพราะเงินทองข้าวของส่วนกลางในสังคม ถูกเรากอบโกยสะสมกักตุนไว้เป็นของตนมากขึ้นมากขึ้น มันก็ทำให้เกิดภาวะสังคมขาดแคลน คนก็ต้องแย่งชิงถึงขั้นฆ่าแกงกัน เป็นที่น่าสงสารเวทนายิ่ง ดังที่เห็นและเป็นกันอยู่จริง นี่คือคุณธรรมอันวิเศษของอาริยชนแท้ๆจริงๆ